ไทย รอหมู่คณะใหญ่พร้อมกัน ไปพร้อมกัน ลง
ครับครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิ
ต้นอัตภพฤกษ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ตรัสรู้ของพระ พระองค์นั้นจะมีคุณธรรมหลายประการที่เกิดขึ้นกับพระองค์ ก็ได้มาแสดงธรรมที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน จนถึงอธิกพรหม ทางสุตวาเป็นต้น ก็ว่าไปกระแทะไป การที่เราทำอย่างนี้ ขณะนี้เราหายใจออก ขณะนี้เราอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะตัสสะ ภะคะวะโต ตัมมัจจยสาวกะ สังจะ อุปติกา หังสัมมาสัมพุทโธโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัม